สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแอร์เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอร์จะมาสอนในเรื่องคำอุทานค่ะ ไปฟังคุณครูสอนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอร์จะมาอ่านบทร้อยกรองโทษฝันสลายให้นักเรียนฟัง และให้นักเรียนนะคะ สังเกตคำที่มีตัวสีชมพูค่ะ ว่าเป็นคำชนิดใด ชัยโย พ่อหยุดงาน ลาพักผ่อน เฮ้อ หน้าร้อน เที่ยวที่ไหน ถึงเย็นเล่า เอ ทะเล เขื่อนน้ำตก หรือภูเขา อ้าวน้องเอ๋ย รบเร้าต้องสิงคโปร์ เที่ยวเมืองไทย เศรษฐกิจไทย ได้คึกคัก แม้ชอบนัก ไปเที่ยวนอก คิดว่าโก้ เอ๊ะ ช่างคิด ฝันไกล เสียใหญ่โต ต้องร้องโธ่ แล้วใครเล่า เฝ้าบ้านเอ่ย คำว่าชัยโย คำว่าเฮ้อ คำว่าเอ คำว่าอ้าว คำว่าแหม คำว่าเอ๊ะ แล้วคำว่าโธ่ เป็นคำอุทานนั่นเองค่ะ จากการสังเกตนะคะ พบว่าคำอุทานชัยโยนะคะ เป็นคำที่แสดงความดีใจค่ะ คำว่าเฮ้อ เป็นคำที่แสดงความเบื่อหน่าย ท้อใจ ไม่ถูกใจค่ะ คำว่าเอ เป็นคำที่แสดงความลังเลใจ ไม่แน่ใจค่ะ คำว่าอ้าว เป็นคำที่แสดงความผิดคาดไม่ตรงกับที่คิดไว้ค่ะ คำว่าแหม เป็นคำที่แสดงความไม่พอใจหรือประชดค่ะ คำว่าเอ๊ะ เป็นคำที่แสดงความสงสัยเฉลียวใจค่ะ คำว่าโธ่ เป็นคำที่แสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสารค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ คำอุทานก็หมายถึงคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแตกต่างจากเสียงของคำธรรมดาค่ะ เพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด คำอุทานนะคะ มักจะปรากฏอยู่หน้าประโยค และในการเขียนคำอุทานนะคะ จะใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์ค่ะ กำกับไว้หลังคำอุทานนั้นๆค่ะ คำอุทานนะคะจะแบ่งได้ทั้งหมด 2 ชนิดค่ะ ก็คือคำอุทานบอกอาการกับคำอุทานเสริมบทค่ะสำหรับคาบเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนคำอุทานบอกอาการค่ะ ซึ่งแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ แสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวค่ะ 2. แสดงความตกใจค่ะ 3. แสดงความเสียดายผิดหวังสงสารค่ะ 4. แสดงความไม่พอใจโกรธเคืองค่ะ 5. แสดงความประหลาดใจค่ะ 6. แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ค่ะ 7. แสดงความเจ็บปวดค่ะ 8. แสดงความโล่งใจค่ะ 9. แสดงความดีใจค่ะ และ 10. แสดงความท้อใจเบื่อหน่ายค่ะ คำอุทานบอกอาการชนิดแรกนะคะ แสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า แน่ นี่แน่ เฮ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เฮ วิน มานั่งอยู่นี่เอง คำอุทานบอกอาการชนิดที่2นะคะ ก็คือคำอุทานแสดงความตกใจค่ะ เช่นคำว่า ว้าย โอ๊ะ ตายจริง ช่วยด้วย คุณพระช่วย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ว้าย คนตกน้ำ คำอุทานบอกอาการชนิดที่3ค่ะ คำอุทานแสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร เช่นคำว่า โถ โธ่ อนิจจัง พุทโธ โธ่เอ๋ย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ โถ น่าสงสารนกเปียกฝน คำอุทานบอกอาการชนิดที่4นะคะ เป็นคำอุทานแสดงความไม่พอใจโกรธเคืองค่ะ เช่นคำว่า เม อุเม ฮึม ชิชะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ฮึม ใครมาหยิบรองเท้าของฉันไป คำอุทานบอกอาการชนิดที่5นะคะ ก็คือคำอุทานแสดงความประหลาดใจค่ะ เช่นคำว่า ฮะ ฮะ เอ๊ะ โอ้โห ยกตัวอย่างประโยคนะคะ โอ้โห เสื้อขาวสะอาดจัง คำอุทานบอกอาการชนิดที่6นะคะ ก็คือคำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ค่ะ เช่นคำว่า อือ อ๋อ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว คำอุทานบอกอาการชนิดที่ 7 ค่ะ แสดงความเจ็บปวด เช่นคำว่า โอย โอย ยกตัวอย่างประโยคค่ะ โอ๊ย เจ็บจังเลย คำอุทานบอกอาการชนิดที่ 8 นะคะ ก็คือคำอุทานแสดงความโล่งใจค่ะ เช่นคำว่า เฮอ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เฮ้อ สอบเสร็จแล้ว คำอุทานบอกอาการชนิดที่ 9 นะคะ ก็คือคำอุทานแสดงความดีใจค่ะ เช่นคำว่า ไชโย กับคำว่า เฮ้ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือ ไชโย เราชนะแล้ว คำอุทานบอกอาการชนิดที่ 10 นะคะ ก็คือคำอุทานแสดงความท้อใจเบื่อหน่าย เช่นคำว่า เฮ้อ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เฮ้อ รถติดอีกแล้ว กิจกรรมต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมเล่นเกมพัฒนาความรู้เรื่องคำอุทานกันดีกว่าค่ะ โดยคุณครูนะคะจะให้นักเรียนเติมคำอุทานนะคะ ให้เหมาะสมกับประโยคที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ เราไปร่วมเล่นเกมกันเลยนะคะ คำถามข้อที่ 1 ค่ะ เสี้ยนตำมือควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่างจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า โอ๊ย เสี้ยนตำมือ คำว่าโอ๊ยนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความเจ็บปวดค่ะ คำถามข้อที่ 2 ค่ะ โล่งอกไปที ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า เฮ้อ โล่งอกไปที คำว่าเฮอนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความโล่งใจค่ะ คำถามข้อที่ 3 ค่ะ อย่าเดินไปทางนั้นนะ ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า เฮ อย่าเดินไปทางนั้นนะ คำว่าเฮนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวค่ะ คำถามข้อที่ 4 ค่ะ แมลงสาบเต็มลิ้นชักเลย ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า ว้าย แมลงสาบเต็มลิ้นชักเลย คำว่าว้ายนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกตกใจค่ะ คำถามข้อที่ 5 ค่ะ คำตอบอยู่ตรงนี้เอง ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า อ๋อ คำตอบอยู่ตรงนี้เอง คำว่าอ๋อนะคะ เป็นคำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ค่ะ คำถามข้อที่ 6 ค่ะ ไทยได้เหรียญทองแล้ว ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า ชัยโย ไทยได้เหรียญทองแล้ว คำว่าชัยโยนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความดีใจค่ะ คำถามข้อที่ 7 ค่ะ ต้องแก้ไขงานอีกแล้วหรือนี่ ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า เฮ้อ ต้องแก้ไขงานอีกแล้วหรือนี่ คำว่าเฮ้อนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความเบื่อหน่ายค่ะ คำถามข้อที่ 8 ค่ะ ดูลูกสุนัขผอมโซตัวนั้น ใครไปรังแกมัน ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า โธ่ ดูลูกสุนัขผอมโซตัวนั้น ใครไปรังแกมัน คำว่าโธ่นะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความสงสารค่ะ คำถามข้อที่ 9 ค่ะ เธอจะไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวหรือ ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า ฮะ เธอจะไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวหรือ คำว่าฮะนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความประหลาดใจค่ะ คำถามข้อที่ 10 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ใครแอบมาเด็ดดอกไม้ของฉัน ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ จะต้องเติมคำอุทานคำว่า ฮึม ใครแอบมาเด็ดดอกไม้ของฉัน คำว่าฮึมนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความไม่พอใจค่ะ มาดูข้อสังเกตในเรื่องของคำอุทานกันค่ะ คำอุทานนะคะ จะไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยคค่ะ ในการที่เรานะคะจะพิจารณาความหมายของคำอุทาน เราจะต้องพิจารณาจากเนื้อความของประโยคที่ตามหลังคำอุทานนั้นๆค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ ลักษณะเด่นของคำอุทานกันค่ะ คำอุทานนะคะ ทำหน้าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของประธานในประโยคค่ะ มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้หลังคำอุทานค่ะ ตำแหน่งของคำอุทานในประโยคนะคะ มักอยู่หน้าประโยคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอร์ก็ขอมอบหมายการบ้านค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยค่ะ หน้าที่ 38 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำคำอุทานที่กำหนดไปเขียนให้ตรงกับภาพค่ะ มีคำอุทานคำว่าเอ คำว่าโอ๊ย คำว่าเฮ้อ คำว่าวาย และก็คำว่าโอ้โฮค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำลงไปเติมนะคะในประโยค เจ็บจังเลย ตุ๊กแก เมื่อไรรถจะมาเสียที สวยจริงๆ จะซื้ออันไหนดีนะ ให้ถูกต้องด้วยนะคะ มอบหมายการบ้านต่อค่ะ หน้าที่ 40 ข้อ 2 ใหญ่ ให้นักเรียนนะคะ ใช้คำอุทานตามอารมณ์ความรู้สึกที่กำหนด แต่งประโยคให้เหมาะสมค่ะ ตัวอย่างนะคะ คำอุทานแสดงความประหลาดใจ แต่งประโยคได้ว่า โอ้โห ขนมเค้กนี่เป็นฝีมือของเธอหรือ อร่อยจัง โดยนักเรียนนะคะ จะต้องแต่งประโยคที่มีคำอุทานแสดงความดีใจ คำอุทานแสดงความโล่งใจ คำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ คำอุทานแสดงความเบื่อหน่าย และคำอุทานแสดงการร้องเรียกค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 3 ใหญ่ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ แต่งบทสนทนาอย่างน้อย 5 ประโยคค่ะ โดยใช้คำอุทานแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆค่ะ มอบหมายการบ้านหน้าสุดท้ายค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 42 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำอุทานให้เหมาะสมกับประโยคที่กำหนด และบอกอารมณ์ความรู้สึกของคำอุทานนั้นให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านของคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ